สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีค่ะผู้ปกครอง สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทยไปแล้ว สัปดาห์นี้คุณครูมนจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักประเทศที่อยู่ใกล้ๆกับประเทศของเรา เป็นเพื่อนบ้านของประเทศไทย เราเรียกกลุ่มประเทศที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่า กลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งกลุ่มประเทศอาเซียนก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบ ประเทศ และก็พวกเราอาศัยอยู่ในประเทศไทย ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มอาเซียน วันนี้คุณครูมนจะพาเด็กๆมาทำความรู้จัก ชื่อ แล้วก็ธงชาติประจำประเทศทั้งสิบของสมาชิกอาเซียนกันค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้หนูน้อยอาเซียน เดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ กลุ่มประเทศอาเซียนก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบ ประเทศนะคะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่ามีประเทศอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ หนึ่ง ประเทศไทยและธงชาติประเทศไทยนะคะ สอง ประเทศพม่าและธงชาติพม่า สาม ประเทศกัมพูชาและธงชาติประเทศกัมพูชา สี่ ประเทศบรูไนดารุสลามและธงชาติประเทศบรูไนค่ะ ห้า ประเทศฟิลิปปินส์และธงชาติประเทศฟิลิปปินส์ หก ประเทศมาเลเซียและธงชาติของประเทศมาเลเซีย เจ็ด ประเทศลาวและธงชาติลาวค่ะ แปด ประเทศเวียดนามและธงชาติประเทศเวียดนาม เก้า ประเทศสิงคโปร์และธงชาติประเทศสิงคโปร์ สิบ ประเทศอินโดนีเซียและธงชาติประเทศอินโดนีเซียนะคะ ตอนนี้เด็กๆได้รู้จักชื่อและธงชาติของทั้ง สิบ ประเทศอาเซียนไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสัญลักษณ์และธงประจำกลุ่มอาเซียนกันนะคะ และนี่ก็คือสัญลักษณ์และก็ธงอาเซียนของเรานะคะ สัญลักษณ์ประจำอาเซียนนะคะ เด็กๆเห็นเส้นสีเหลืองทั้ง สิบ เส้นไหมคะ นั่นคือรวงข้าว สิบ ต้น แทนสมาชิกอาเซียนทั้งหมด สิบ ประเทศ มัดรวมกันบนพื้นสีแดง มีขอบสีขาวรอบๆ และขอบด้านนอกสุดเป็นสีน้ำเงินค่ะ รวงข้าวสีเหลืองมัดรวมกันทั้ง สิบ ต้น หมายถึงประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง สิบ ประเทศ รวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นี่คือธงอาเซียนนะคะ นี่คือสีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง นี่คือสีแดง หมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า นี่คือสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ และนี่คือสีเหลือง หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของคำว่าอาเซียน ที่คุณครูอยากให้เด็กๆทำความรู้จัก และก็เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย ว่าอาเซียนประกอบไปด้วยทั้งหมดกี่ประเทศคะ เก่งมากเลยค่ะ หนูน้อยอาเซียนของคุณครู คำตอบคือ ประเทศอาเซียนประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบ ประเทศ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากเพลงประจำหน่วยเรียนรู้เพลงนี้นะคะ
มารู้จักอาเซียนมาเรียนรู้กัน เริ่มจากกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์ อินโดนีเซียบรูไนฟิลิปปินส์ ลาวไทยเมียนมามาเลเซีย สิบประเทศถึงจะไม่เหมือนกัน มาร่วมใจแข่งขันพาอาเซียนก้าวไกล เพื่อนเพื่อนจำไว้นะจ๊ะ สามัคคีรวมใจจะพาอาเซียนพัฒนา
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ